มาตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะนี่ สุดยอดนะครับมาตรงกลางต้นด้วย ให้น้องๆแข่งขันกันเป่ายิงฉุบนะ
โอเค อย่างแรกเลยถ้าเราจะรู้จักกับ นิวเคลียร์กับรังสี
ครับ
ใช่ไหมครับโอโมสแปลว่าอะไรแปลว่าแบ่งแยกไม่ได้แล้ว
อย่างปลอดภัยนะครับโดยการปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยก็มีครับ บางที
นี่ก็เป็นการรักษามะเร็งอีกชนิดหนึ่ง
เมื่อกี้เราฉายฉายรังสีใส่โดยเราไม่เอาต้นกำเนิดรังสีเข้าไปในตัวถ้าเครื่องไม่มีเสียงหรือมีไฟเราก็ทำอะไรเก่งแพ้นะบางคนไม่บางคนไม่เก่งมันแพ้นะ ขออย่างเดียวนะพอเพื่อนนะที่อื่นก็ได้หมดครับสุดท้ายท้ายที่สุด
ชุดป้องกันการเกิดเรื่องนะเวลาเกิดอุบัติเหตุทางรังสีเกิดขึ้นนะเรา แบบสอบถามกรอกให้ครบใครกรอกเสร็จแล้ว นำไปแลกที่
เดี๋ยวพี่จะบอกชื่อรังสีนะครับให้น้องหาจุดแล้วไปยืนตรงนั้นให้ผม
จัดสถานที่
ค่ะไม่ใช่เอ็กซ์อย่างเดียวนะคะ อะไรคะ อุบัติเหตุให้ทำไม งานทำไมอย่าอยู่ใกล้ฉันไม่เกี่ยวข้องนะคะเอ็กซเรย์เพื่อ วินิจฉัยโรคโอเค คนหน้า การแพทย์